ต้องบอกเลยเลยว่าครับพี่น้องยังแรงไม่แผ่ว ติดอันดับหนึ่งสองสัปดาห์ซ้อนแล้วครับพี่น้อง เอาเป็นเรื่องอีหยังเดี๋ยวบ่าวเอสิเว้าให้ฟังก่อนอื่นก็ต้องขอ สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะ เอฟ ซี น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เอฟ ซี หมอลำเสียงหกนกพงศกรสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอคนเมืองศรีเหมือนเดิมเช่นเคยผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วยังบ่ทันติดตามฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องครับพี่น้อง สำหรับผลงานเพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายครับศิลปิน น้องอ๊ะอาย สกุณาพรเนาะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้นะครับ ยังแรงไม่แผ่วครับยังติดอันดับหนึ่ง สองสัปดาห์ซ้อนแล้วซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา พุ่งทะยานไปถึง อันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวครับสัปดาห์นี้ก็ยังครองพื้นที่ยังยืนหนึ่งอีกสัปดาห์หนึ่งอยู่ครับพี่น้องสำหรับเอิ้นขวัญให้อ้ายครับพี่น้อง หลายๆคนก็ ปลาบปลื้มใจไปตามๆกันครับสำหรับผลงานเพลงน้องอ๊ะอาย สกุณาพรครับพี่น้อง ว่ากันว่า เด็กน้อย วัยสิบเอ็ดปีสิบสองปีจะฮอดนี่นะครับพี่น้อง มีไปแล้วผลงานเพลงสามผลงานเพลงด้วยกันเอง เพลงแรกนะครับพี่น้อง หลานยางามบอ เพลงสองใจเสาะบนเกาะนาคีเพลงที่สาม เอิ้นขวัญให้อ้ายครับพี่น้องซึ่งผลงานเพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายก็ต้องบอกจักหน่อยนึงครับพี่น้องเป็นผลงานเพลงจาก ปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นักแต่งเพลงมือทองยุคนี้เลยครับพี่น้อง บ่ว่าจะผลงานเพลงไหนที่ออกจากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับ ติดหนึ่งมาแรง ระดับล้านวิว แทบทุกเพลงเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็ ผลงานเพลงของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ก็มีผลงานเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีก็ออกจากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เหมือนกันนะครับพี่น้องเนาะติดหนึ่งมาแรงระดับล้านวิวเช่นเดียวกันแล้วก็เอิ้นขวัญให้อ้ายครับพี่น้อง ล่าสุดนี่ครับอ่าเพิ่นได้ ประกาศ รายงานผลประจำสัปดาห์วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับเป็น กิจกรรมเน็ตเวิร์กเพลงฮิตติดชาร์ตครับมีผลงานเพลงทั้งหมด ยี่สิบ เพลง แล้วก็มีเพลงใหม่เข้ามาอีก หนึ่งผลงานเพลงนะครับประจำสัปดาห์วันเสาร์ ยี่สิบหก ตุลาคมปี หกเจ็ด ครับเพิ่นจะประกาศทุกสัปดาห์นะครับพี่น้องเนาะ อ่านไปเบิ่งนะครับว่าสัปดาห์วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับมีผลงานเพลงไหนแน่ติด ยี่สิบ เพลงฮิตของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับไปไล่ตั้งแต่ลำดับที่ ยี่สิบ เลยก็แล้วกันนะครับ อ่าลำดับที่ ยี่สิบ คบซ้อน แอลกอฮอล์ ลำดับที่ สิบเก้า มักสาวสกลนคร ลำดับที่ สิบแปด จือบอ ทุ่งเงิน ลำดับที่สิบเจ็ดจังหวะนี้ เมกอภิสิทธิ์ อ่าลำดับที่สิบหก รักอยู่คู่ฟ้า กุ้งสุธิราชวงเทวันลำดับที่สิบห้าแม่กลองสองใจนะครับซีแกรมโตเกียวมิวสิก แล้วก็ ลำดับที่สิบสี่แม่ค้าออนไลน์ นันอนันต์ ลำดับที่สิบสาม บุญบทถึงทีทีแลก สิบสอง ออกพรรษาน้ำตาหล่นของแอนออดาดี สิบเอ็ดยกมาทั้งสวน ผลงานเพลงไอซ์สรัญยู ลำดับที่สิบ แรงรักพระอภัยมณีออฟสุรพลมิวรัชดาพรก้อยชาเลนี ลำดับที่เก้า บ่มีมองยืนน้องกสิถอยอ่านี่ศิลปินกีตาร์นิพาพร ลำดับที่แปด บุษบา นะครับ ลำดับที่เจ็ดรักสถานลานย่าโมนะครับท็อปนารากรระเบียบวัฒนศิลป์ลำดับที่หก คนช้ำที่อัมพวานะครับกันนภัทรลำดับที่ห้าเขามัดซี ของเอ็กซ์สุภกฤษ ลำดับที่สี่ปลายทางที่นางรองตรีชัยนรงค์ ลำดับที่สาม กรวดน้ำตามินตราอินทิรา ลำดับที่สอง ผู้สาว ชินมัดมี ตายอรไทยและนี่ครับพี่น้อง เอิ้นขวัญให้อ้ายครับอ๊ะอายสกุณาพรครับพี่น้องสำหรับผลงานเพลงของ น้องอ๊ะอายสกุณาพรครับพี่น้องถือว่า ยัง แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับพี่น้องสำหรับสัปดาห์นี้ ติดอันดับหนึ่ง สองสัปดาห์ซ้อน ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับพี่น้อง ถือว่าเป็นผลงานเพลงที่เฮ็ดให้น้องอ๊ะอายนี่นะครับ มีที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นบ่ว่าจะไปทำการแสดงอยู่ไสครับพี่น้อง ซึ่งในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งปุ่นเซกา ทั้งจังหวัดบึงกาฬและล่าสุดครับพี่น้องอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง จะเป็นเหล็กยังไงก็กันบ่อยู่แล้วครับช่วงที่น้องอ๊ะอายออกมาทำการแสดงครับพี่น้อง บ่งบอกว่าแฟนคลับแฟนเพลงนี่ ค่อยติดตามค่อยอยากเข้ามาเบิ่ง ผลงานของน้องอ๊ะอายสกุณาพรอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับพี่น้อง สิ่งสำคัญนะครับที่น้องอ๊ะอาย มีกระแสทุกมื้อนี้นะครับก็เกิดจาก ความสามารถ ความมีเสน่ห์ ความทะเล่น ตลก หลากหลายครับพี่น้องถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียวสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะครับได้มาอยู่กับบอสนกนี่นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ปลุกปั้นน้องอ๊ะอายสกุณาพร เข้ามาอยู่ในวงการ เฮ็ดให้มีชื่อเสียงมาอยู่ได้เพียงแค่ ปีกว่าๆนะครับสองฤดูกาล เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงคอยติดตามคอย support เป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดบ่ว่าจะไปทำการแสดงอยู่ไสเห็นแล้วก็ใจฟูครับพี่น้องถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วเราก็จะเห็น moment อยู่เรื่อยๆครับหลังจากที่เตยล่าแล้วนะครับละลงมาก็มีกิริยาบถ ซึ่งน้องจะเป็น คือเด็กน้อยทั่วไปเนี่ยแหละครับพี่น้องเนาะอ่าก็จะได้เล่นหยอกคนนั้นแน่หยอกคนนี้นะครับตามประสาวัยสิบเอ็ดปีสิบสองปีนะครับแต่ว่า ความรับผิดชอบอยู่บนเวทีนะครับถือว่าเกินเด็ก เกินอายุครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นการร้องการรำการแสดงถือว่าน้องมีความมั่นใจสูงมากเลยทีเดียวนะครับ เอาเวทีอยู่ โดยเฉพาะนี่แหละครับบ่ว่าไปทำการแสดงพี่น้องก็จะเห็นแล้วหลายๆหม่องด้วยกันเองนะครับหน้าเวทีที่ช่วงน้องอายออกมาทำการแสดง มีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ว่าจะเป็นแฟนคลับแฟนเพลงนะครับเขาไปขอถ่ายรูปไปถ่ายคลิป แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับ มีทั้งมาลัยน้ำใจมีติปมือนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางด้านศิลปินน้องอายสกุณาพรครับพี่น้อง ว่ากันว่าหลายๆหม่องกับสังกะสีแตกได้ขยายสังกะสีออกมา นี่ครับพี่น้องถือว่าเป็นกระแสที่ ถือว่าเป็นปีทองของคณะหมอลำเสียงหกนกพงศกรแล้วก็น้องอ๊ะอายสกุณาพรครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆครับพี่น้อง จะนำไปสู่เป็นศิลปินชั้นนำ เป็นศิลปินคุณภาพได้เลย จับตามองมือเลยครับสำหรับน้องอายสกุณาพรครับพี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราเองก็ได้นำเสนอ ในสาระดีๆมามอบให้แฟนคลับแฟนเพลง สุขุมสุขคนมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องพบกันกับบ่าวเอในคลิปต่อไปก็แล้วกันครับสวัสดีครับ